โอ้มันอยู่บ้านตัวทีหมดเลยพี่มันกำลังดันมา
โอ้โหไอ้สัตว์
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยสวยบุมล็อกตรงต้นไม้อยู่
ยังไงพี่
เดี๋ยวแล้วมึงยืนอยู่ข้างจุดเกิดอย่างเงี้ยนะ ลานโล่งเกิดหนึ่ง
ใช่
ตายหายพวกเหี้ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ยลานโล่งเกิดอีกหนึ่ง
สวยแล้วไง
เตรียมตัวยิงลานโล่งด้วยกูโดนไหนยิงเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเกือบแตก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์เยอะเกิน
แตกสองแตกสอง
เยอะเยอะเยอะ
ต้นไม้แตกปะน่าเอาให้แตกดิน่า บิ๊กฟูดใครวะ
ผมมาเยอะมาก
หกครับ
เยอะมาก
แคนม่วงเกิดนี่ตัวถนนแดงเกิดอีกหนึ่ง
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวเยอะโคตร แม่งเยอะมากเก่งจำนวน ยอมยอมยอมแม่งเก่งจำนวน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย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 ต้นไม้แตกพี่
มีโอ้พ่องตาย
ไปถนนแดง
ถนนแดงเยอะมาก
ไปถนนแดงหลัง
ถนนแดงเยอะมาก
ตาย โอ้ยเหี้ยชาร์จกู7-8ตัวไอ้สัส ปล่อยให้กูตายตรงนี้ดีไหมเนี่ยอย่าทำกูอ้าว พ่องตาย
เวนเลย
อย่าเหี้ย ไอ้สัส
อ๋อ
เอาที่มึงสบายใจเลยอีนั่น
คิดไม่ทัน ผมบอกพี่เลยนะว่าไม่ให้ลง
ไอ้เหี้ย เยอะเกิน
แม่งเยอะมากเลย
ห้องอ่ะไอ้เหี้ยใครห้าวเนี่ยไอ้สัตว์ใครห้าวเนี่ย
เพิ่งเห็นมันดัน บูเพิ่งเห็นมันดันออกมาโคตรเยอะเลย
ไอเดียว
เยอะเหี้ย
โอ้กูยิงแตกไปสองตัวแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์ มึงหันหน้ามาให้กูตีปากทีดิเหี้ยแม่เย็ดโอ้โหไอ้สัตว์
ผมยิงแตกไปสามตัว พอพวกไม่
ภาพที่กูเห็นเมื่อกี้คือแม่งแห่กันมาเป็นกองทัพเลยชิบหายแล้ววิ่งตรงมาหากูเนี่ยไอ้เหี้ย
แบบ มาจากทาง market อะพี่มันมาจากทาง market โดดมาแบบเป็นระนาบเลยอะ
โอ้ยฝันมันเดินมาเป็นขบวนพาเหรดเลยชิบหายโอ้ โอ้
ไปหาเซิร์ฟลงดิ
มันเยอะเยอะจริงผมยอมรับเลยแม่งเยอะมาก
โอ้
มันดันมาหาผมต้นไม้ตรง